มาไม่เจอกันตั้งแต่พัทย
เอ็งมากินข้าวครับ อันนี้กินอะไรลูก มีอะไรบ้าง มันมี ผัดไทยกะเพรา กินได้ไหมลูก พอกินได้ไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม มีอะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอลูก ก๋วยเตี๋ยว อันนี้อะไร มันมี ขนมจีน เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
So nice good.
ขนมจีนปูค่ะ
โอ้ you come
จาปูค่ะลองนะ
รสชาติเป็นไงบ้างลูก โอเคเนาะ กินได้ไหมครับ กินได้เนาะครับ It's okay the food?
Yeah.
Same Philippines. See ya. Dirty? Are you okay? Can eat?
Yeah.
いただきます
Hola. <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคนสวย อร่อยไหมคะ โอเค Delicious. Tyler. Taylor. โอเค Can eat. What food you like? อ๋อผัดหมี่โคราชนี่เอง ผัดไทย โอเค Can eat. Why? <laughs> เป็นไงรสชาติอาหาร มื้อนี้เป็นไงบ้างครับ ถูกปากถูกคอไหมครับ ถูกปากถูกคอไหมครับ ถูกคอคืนเลยนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยครับ สวัสดีครับ รูปหล่อครับ
ครับ very good ครับ
ครับ ครับ Thank you so much. โอ้ มาด้วยครับ เป็นไงบ้างครับ รสชาติ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยยังไม่ได้กินโอเค So nice. What like
ครูกินหรือยังคะ
ยังครับ รอพวกเรากินก่อนครับ
เดี๋ยวหมดนะคะ
อย่าลืมกินนะคะเดี๋ยวหมดนะ
ครับ เป็นไงบ้างคนสวย เป็นไงรสชาติ
ดีค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
แต่ว่าพอดีเดี๋ยวแถวนี้มัน
ได้โปรดอย่ามายุ่งกับหนู
<laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างครับอาหารมื้อแรกแซ่บบอ
อร่อยมากเลยค่ะแบบทะเลยังมีเขาแต่ในใจเราอ่ะมีแต่เธอ
แล้วแต่
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบแค่นั้นแหละไม่ต้องขาย
อืม <laughs> เธอหวานเจี๊ยบ
แล้วเขิน
ครับ
หวานเจี๊ยบจนแบบเบาหวาน
ครับ อ๋อ ตอนนี้มาดูเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างครับ ไหวไหม อร่อย โอเค คำใหญ่ใช่นะกุ้งกูอุ้มบุญ รสชาติเป็นไงบ้างแม็กชื่ออะไรนะลืมชื่อ อร่อยครับ ชื่ออะไรลืม โอ๊กโอ๊ก โอบ เป็นไงบ้างรสชาติ จับแซ่บ เงยหน้าบางที <laughs> ยัมมี่ยัมมี่โอเคครับ เคยโอบเคยมาทะเลไหม เคยมาทะเลที่ไหน
แต่ใกล้ๆอย่างนี้แหละครับแต่มันเป็นอีก
ระยองอันนี้ระยองนะ มีระยองมีจันทร์แล้วเคยไปที่ไหนบ้าง เคยไปที่ไหนบ้างลูก
ผมจำไม่ได้แล้ว
ไม่จำไม่ได้แล้วโอเคครับ